มาเดี๋ยววันนี้ผมจะ ไปทุกคนเนาะไปรู้จักกับ mod กันมา โอเคตอนนี้เราก็มาอยู่ในเกมแล้วนะทุกคน มาเดี๋ยว สำหรับคนที่ไม่รู้นะเรื่อง mod จริงๆผมรู้นะ รู้หมดแหละว่ามันมี mod อะไรมั่งในเกม แต่แค่บางคนไอ้นี่เฉยๆทักเข้ามา บอกว่าเฮ้ยนายไม่รู้หรือเปล่าว่ามันมี mod อันนู้นอันนั้นอันนี้ด้วยนะจริงๆผมรู้นะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นใน mod ให้ดู แต่ไม่ใช่ ID ผมนะไม่ใช่ ID ผมนะที่ mod บอกก่อน มาตอนนี้เราก็อยู่กับคนใช้ mod แล้วนะ เขาค่อนข้างที่จะไอ้นี่อยู่ ใช้ mod จริงๆผมก็รู้นะเรื่อง mod แต่ก็ไม่ได้ลงกับเขานะเวลาไอ้นี่แต่ก็แค่จะ test ให้ดูเฉยๆว่า mod มันเป็นยังไงยังไงยังไงโอเคมาเริ่ม เดี๋ยวทุกคนดูนะ ผมจะไม่ตีนะ ผมจะไม่ตีไม่อะไรนะ เดี๋ยวแล้วดู damage นะ แป๊บ อันนี้เล่นในคอมมาทุกคน
立てまつれ、普天峡谷。
เนี่ยดู เวล150นะอ้าวดู ดู คือแบบปึ๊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 บ ใช่ไหม ตายหมดโอ้โห สนุกกว่าทุกคนอันนี้ถามจริงนะอันนี้ผมไม่ได้ตีไม่ได้อะไรนะอันนี้น้ำหอมใหญ่นะทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าน้ำหอมใหญ่มันยาก แล้วทุกคนดู เดี๋ยว buff ให้buff เพิ่มให้อีก ดูโอ้โหคือแบบ แย่เลย จริงๆมันมีอีกอันนึงนะที่แบบว่าเลือดไม่ลดใช่ป่ะ ที่แบบเลือดไม่ลดเป็นอมตะใช่ป่ะแล้วก็มี damage คูณใช่ไหม ผมรู้นะแต่ผมไม่ชอบเลยคนที่แบบเอาโปรมา แล้วเอามาแจกให้คนอื่นเล่นอย่างเงี้ยคือต้องการอะไรแล้ววันนั้นผมอยู่ใน stream ใช่ป่ะ พูดมาได้ใช่ไหม mod อยู่เหนือลิขิตฮะเหนือลิขิตอะไรวะฮัลโหล คือแบบฮัลโหลตื่นใช่ไหม อย่างที่บอกทุกคน
どうか。
ใครๆก็นะอยากเล่นเกมไปนานๆใช่ปะล่ะจะดีกว่านี้ไหมอะถ้าเกิดเราเล่นแบบ ให้มันเกมมันเล่นได้เรื่อยๆใช่ไหม ช่วย ผมจะไม่ไปทำ quest ขนาดนั้นเลยนะดูซากิเวล150ตุ๊บตับตุ๊บตับ บัฟให้อีก เออ คือแบบฮัลโหล <laughs> แรงมากจริงนะมันก็จริงอย่างที่ใครๆหลายๆคนบอกใช่ป่ะบอกว่า เออมันก็แค่เกมอ่ะเออจริงจังอะไรใช่ไหมบางคนบอกว่าอะไรนะ มันก็เกมโทรศัพท์อ่ะใช่ปะล่ะใช่ไหมเดี๋ยวมันก็ต้องปิดอยู่ดีแหละในอนาคตใช่ไหมใช่ จริงเออแต่แบบมันจะดีกว่าไหมอ่ะถ้าเกิดเราทำให้เกมมันอยู่ได้นานที่สุดเท่าที่จะนานได้ใช่ป่ะแล้วก็ทำให้สังคมเกมมันสะอาดสดใสใช่ไหมเออได้เล่นเกมต่อไปนานๆใช่ป่ะไม่มีคนรู้สึกเบื่อว่าเข้ามาแต่ละทีเจอ mod เจอ mod เจอ mod เออเป็นอะไรกันเออใช่ไหม มันจะ work กว่าเปล่าวะ แย่แย่แย่พวกนี้ ไปเดี๋ยวเราไปลองสอบถามความคิดเห็นของเด็กๆนะใน Discord กันว่าเขารู้สึกยังไงบ้าง
เออมันก็แบบเออถ้า
เท่าที่ดู stream พี่เมื่อกี้ก็คือ เอาง่ายๆเลยว่า จากดันที่แบบต้องใช้เวลานานๆแบบ5 นาทีเงี้ยมันก็แบบหายไป2 นาทีอะไรเงี้ย
ใช่ไหมคือ
เออ
ขอหยาบหน่อยนะเอออย่างที่บอกเออคือต้องการเหี้ยอะไรอ่ะเออไม่เข้าใจ ใช่ป่ะคือแบบไม่รู้ดิ มันสนุกเหรอวะนี่แค่เวล150นะ ถ้าเกิดเอาตัวแบบฟูฟูมาดันใช่ป่ะเออแป๊บเดียวจบ wave จบ wave เงี้ยเหมือนวันนั้นที่เจอใน stream อ่ะ ตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็ไป wave สองตุ้มตุ้มตุ้มแล้วก็ไป wave สามตุ้มตุ้มตุ้มแล้วไป wave สี่เออคือแบบมันสนุกเหรอวะ เออ
ทำให้เบื่อเกมเร็ว
ใช่ไหมคือแบบ
ไม่ไม่เขาภูมิใจการเล่น mod หรือเปล่าเออ
ความภูมิใจกับการเล่น mod <laughs> คือแบบวันนั้นน่ะคือ
ก็เหมือนก็เหมือนคนที่มาป่วนใน stream อ่ะเขาดูภูมิใจนะแบบผมภูมิใจมากเลยที่ผมใช้ mod อ่ะ
อ่า
เออ
บางคนนี่ยังจะเอามาโชว์อีกอ่ะ
ใช่
ใช่ของแบบเนี้ยมันสมควรภูมิใจจริงเหรอ
โชว์ว่ากูขี้โกงเหรอ
ใช่เออใช่ไหม
โชว์ข้านี้ขี้โกงนะ ข้านี่ภูมิใจกับการขี้โกงของข้า
คือ เออแล้วเหมือนทุกวันนี้เหมือน มันเหมือนเขาก็รู้ๆกันใช่ป่ะว่าเออไอ้เฮียไอ้สตรีมเมอร์คนนี้แม่งไม่ชอบคนใช้ mod ว่ะแล้วมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าคนใช้ mod แม่งเข้ามาป่วน เข้ามารัวเออเข้ามารัวๆเลย
ก็ไม่ จริงๆเท่าที่พี่ดูถ้าผมดูพี่มานะพี่ก็บอกอยู่ตลอดว่าพี่ก็รู้จักคนเล่น mod นะเออก็คุยกันได้ปกติ
อืม
ไม่ใช่ว่าแบบไม่ชอบซะทีเดียวแต่ไม่ชอบพวกที่แบบว่าหิวแสงอะอะไรประมาณนั้นแหละ
ใช่ ใช่ไหม
คือแบบมี mod แล้วแบบเอ้ยอยากเล่นกับสตรีมเมอร์จังเลยอ่ะเออมาเล่นได้นะจริงๆอ่ะแต่อย่าเปิด
เออ
เล่นได้แต่ไม่ต้องโชว์ไงไม่
mod มาได้ไหมอ่ะ
เออ
จำเป็นต้องโชว์ก็ได้มันดู
ใช่
อ่าคือแบบมาเล่นได้แต่อย่าเปิด
ปัญญาอ่อน
mod มาเล่นได้ไหมอ่ะเออ
เออคือแบบต้องการเหี้ยอะไรก่อนพวกนี้แย่ว่ะเออ คือ
พวกลง แบบน้ำหอมใหญ่ก็ไม่ว่า
แล้วคือวันนั้นวันนั้นอย่างที่บอกเนาะว่ามา ขอเนาะบอกว่าพี่ครับพี่ครับใช่ไหม หอชั้นนี้ผ่านยังไงใช้ตัวอะไรผ่านแต่พอเอามาลงปุ๊บอ้าว ตกหายไปเป็นครึ่งค่อนวันโผล่มาอีกทีพร้อมกับใช้ mod แล้วก็เอามาบอกด้วยนะบอกว่า พี่ครับอันนี้นะเว็บโหลด mod <laughs> แบบเฮ้ย มันน่าแปลกนะเราพูดอย่างนี้เกือบทุกคลิปนะเว้ยพี่บอกตลอดในคลิปใช่ป่ะว่าว่าเฮ้ย เราไม่มีปัญหาคนใช้ mod นะเรายังคุยกันได้นะมาเล่นเกมด้วยกันได้บ้าแต่แบบฮะ คือแบบอะไรเนี่ยไม่มีคนที่แบบไม่รู้จริงๆหรอว่าเอ้ย เราไม่รู้จัก mod เราอาจจะแบบเฮ้ยหอคอยชั้นนั้นไม่ผ่านเปล่าเขาอาจจะสงสารพี่เปล่าวะ <laughs> แบบว่าชั้น48ไม่ผ่านใช่ป่ะวันนั้นอ่ะก็เลยอาสาแนะนำเอา mod มาให้ใช้อย่างนี้ป่ะ <laughs> แย่
ถ้าสมมติว่าลงหอแล้วใช้ MoD อ่ะมันจะเอาความสนุกจากตรงไหนอ่ะในเมื่อ คอนเทนต์ยากๆคุณใช้ MoD ไปให้มันง่ายแล้วคุณจะสนุกกับอะไรอ่ะในเมื่อคอนเทนต์อื่นๆมันก็ง่ายหมดแล้วอ่ะ
ใช่ ใช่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 
ใช่ไหมหอคอยนี่คือคอนเทนต์ที่ยากรองจาก
เออ
raid เลยนะ
อืม ใช่ไหม
คือคุณไม่อยากท้าทายแบบว่าตัวเองสักหน่อยเหรอหรือว่าคุณเกิดมาแล้วแบบว่า สามารถผ่านได้ทุกอย่างโดยการที่แบบ skill เดียวอ่ะ
ใช่ไหม
แค่นั้นก็ภูมิใจแล้วไง
บอกพูดแล้ววันนั้นที่เชิญไอคนนั้นเข้าดิสมาแย่เนาะแม่งพูดมาได้ไงบอท mod อยู่เหนือทุกสิ่ง <laughs> แย่ คนเขาเบื่อจะตายแล้วใช่ไหมเจอ mod เนี่ยแหละเขาเลิกเล่นแล้ว กาชาเกลือนั่น
คือจะเถียงอีกปัญหาวันนั้นน่ะ
เออ กาชาเกลือนั่นก็มีส่วนนะแต่แบบที่มีส่วนจริงๆเลยก็คือพวก mod เนี่ยแหละเจอคนบ่นประจำอ่ะ
อืม
บางทีลงสังเวียนใช่ไหมลงสังเวียนเจอ
บางคนปั้นมาเป็นเดือนเดือน
เออใช่ไหมและเรื่องกิวเนี่ยโคตรเครียดเลยนะแบบใช้ทั้งกิวอ่ะโอ้โห วันนั้นก็ยังตกใจนะวันที่แคทส่งมาให้พี่ดูว่าเออเฮ้ยมัน
อืม
พี่กิวนี้ใช้ mod หรือเปล่า เออมันต้องใช้ mod แน่ๆเลยเออ กิว
มันเป็นไปไม่ได้หรอกที่ตัวละครแรงค์หนึ่ง20ตัวจะตีจบ42อ่ะมันเป็นไปไม่ได้เว้ยพี่
ใช่ไหม เออคือแบบแย่ว่ะ
ยกเว้นว่าจะเปิดตู้กาชาแล้วก็ดองแรงไว้อะ
ใช่ไหมใช่ไหมเออแต่แบบแม่ง
มีนะมีแน่นอนผมเห็นอยู่
แต่อันนั้นอ่ะคือแย่
แต่อันนี้ผมตรวจสอบแล้วไงมันไม่ใช่
เออคือแบบอันนั้นอ่ะแย่ คือแบบ หืมใช่ไหม แม่งยังมีหน้านะวันนั้นอ่ะที่แบบเล่นเล่นอยู่แล้วอยู่ๆมาโผล่ในดิใน stream อ่ะ <laughs> โอ้โห ทั้งที่แบบด่าอยู่ขนาดนั้นแต่ก็ยังมาโผล่ถือว่าหน้าด้านดีนะชอบ
ถือว่าชอบในความน่ารักของน้องเขา
โผล่มา ชอบในความหน้าด้านโผล่มาอีกบ่อยๆนะจะได้ด่าเล่นจริงๆแล้ววันนั้นน่ะอะไรนะที่เราคุยกันในดิสอะใช่ป่ะ ที่เขาบอกว่าอะไรนะใช้ MoD เล่นๆแต่มีคนหัวร้อนจริงใครหัวร้อนนะเราก็คุย
อ่าไม่มีนะ
ในคุยกันในไมค์ใช่แหละเราพิมพ์ด่าใช่ป่ะแต่แบบเราก็ คุยกันเฮฮาปกติ
ยังนั่งหัวเราะคิกคักกันอยู่เลย
นั่งหัวเราะถามหน่อยมีใครหัวร้อนบ้าง <laughs> บ้าบอ
มันก็สนุก
แย่ แล้วแบบไม่รู้ดินะคลิปนี้นะที่ทำออกมาก็ไม่ได้อะไรนะอยากให้ทุกคนนะ อยู่เล่นเกมนี้ด้วยกันเป็นนานๆนะเว้ยไม่ใช่อะไรหรอกอยู่เล่นเกมนี้ด้วยกันเป็นนานๆแล้วก็ อย่างที่บอกเนาะอยากให้แบบ ไม่มี MoD อะ รู้อยู่ว่ามันยากใช่ปะล่ะแต่แบบหลายคนถอดใจเพราะเจอ MoD อันนี้ก็เยอะนะแบบลงด่านนี้ก็เจอ MoD ใช่ไหมยิ่งอะไรนะหมวดสังเวียนอะ เอาเปรียบคนอื่น พูดมาได้ยังไงว่าตัวเองไม่ได้เอาเปรียบใคร ใช้ MoD ก็เล่นคนเดียว ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนซะหน่อย มันมีอีกละ
แล้วการที่บอกว่าใช้ MoD และเล่นคนเดียวเนี่ยอะไรคือการเอามาเล่นใน stream ก่อน
ใช่
เห็นไหม
วันนั้นใน stream ก็โผล่
คนเดียวเองว่าเลยอยากมาโชว์
หิวแสงเหรอหรือว่าอะไร อยากรู้มากเลยแล้วก็วันนั้น
พี่ผมมีมัดนะอย่างนี้เหรอ
ใช่ไหมพี่แล้วก็วันนั้นใช่ไหมที่แบบ เล่นกันอยู่ใช่ป่ะแล้วอยู่ๆก็โผล่มา ตึงแล้วพูดมาได้ยังไง ผมเล่นของผมคนเดียว ใช้ MoD ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนซะหน่อยกิวไงมึงเอาไปตีกิวอ่ะ มึงเอาไปตีกิวอ่ะกิวที่อยู่
คือ ลีกเอ ลีกเอขึ้น
ก็
S อะมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ top 10นะเฮ้ยเองอยู่ๆโผล่มาจากไหน
ต้องพูดอย่างนี้เหรอ ต้องพูดอย่างนี้ว่า
เออ กิวอื่นเขาเล่นกันมาดีๆเขาเล่นแบบ
จะทำให้ใครเดือดร้อนก็เพราะกูไงเดือดร้อน
ปกติกัน
ใช่คนอื่นเขาปั้นกันตั้งนานใช่ไหมปั้นตัวกันมาเป็นอาทิตย์เป็นอาทิตย์เป็นเดือน กว่าจะได้ตัวน้ำหอม15ได้เบิกเนตรครบ5ช่องบางคนยังเบิกไม่เป็นเลย <laughs> ใช่ไหมแล้วแบบอยู่ๆมีควายที่ไหนไม่รู้อยู่ๆแม่งเด้งขึ้นมา แบบวันแรก2วันแรกไม่ขึ้นแล้วอยู่ๆวันที่3โผล่มาแล้วอยู่ที่1เลย และอ้าวสมมุติกิล10ใช่ไหมสมมุติกิลอันดับที่10ใช่ไหมเขากำลังปั้นอยู่ใช่ป่ะเขาก็ดีใจแล้วเฮ้ย มันอยู่10แล้วอะอาทิตย์หน้าขึ้น S แน่ๆใช่ไหมแล้วอยู่ๆกิลมึงแม่งเสือกขึ้นมาอย่างเงี้ยอ้าว
ใช่
มึงบอกว่ามึงไม่ได้ทำให้คนอื่นเดือดร้อนอ่ะแล้วกิลที่10ที่เขาตกไปอยู่11แล้วเขาไม่ได้ขึ้นไป S อันนั้นเรียกว่าอะไร กับคนที่เขาเล่นสังเวียนกำลังเก็บถ้วยกันอยู่อย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมีพวกมึงมาใช้โปรอย่างเงี้ยตูบตูบตูบอ้าวคะแนนนำแล้วเขาเอาอะไรไปตีก่อนอันนี้เรียกว่าไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้คนอื่นเหรอ คิดมีสมองแล้วอ่ะอย่าเอาไว้กั้นหูอย่างเดียวไอ้ควาย อุ้ย <laughs> ขอโทษ
คือการตีกิวอ่ะ
ลมขึ้นอารมณ์ขึ้น
42 ล้านเนี่ย
เออ
ไม่ใช่ว่าทำตัวมาไกลๆกับกาถึงจะลงได้นะเฮ้ย
ใช่ไหม
โอ้โหขนาดปั้นนิดเดียว
ขั้นต่ำต้องมี5/5ตัวหนึ่งแบกนะเฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่
ของต้องฟูลด้วยนะไม่ใช่ว่าอยากจะลงก็ลงได้เลย
นั่นแหละ ใช่
พี่มี 5/5ยังตีได้แค่
ขนาดผม
normal เอง
ใช่ไหม
บางคนอ่ะตี
ขนาด
normal ยังไม่จบเลยนะเว้ย
ผม
เออ
ต้องเห็นใจในจุดนั้นด้วยเว้ยไม่ใช่แบบอยู่ๆอยากพ่วงพ่างคือ
พวกนี้
MoD อะไม่ได้ว่าหรอกจริงๆอ่ะ
อืม
ถ้าไปเล่นอยู่คนเดียวอ่ะเอาไปลงแบบ
ใช่ไหม
เออลงหอคอยผมไม่ได้ว่าหรอกนะเพราะว่า อ่ะในเมื่อคุณไม่ต้องการเสพคอนเทนต์ที่ยากที่สุดอ่ะ
อืม
คุณก็ตามใจคุณเลยตามสบายอ่ะเอาที่สบายใจอ่ะ
เออ ใช่ไหม ในเมื่อ
ขอแค่คุณไม่มาป่วนพวกแบบ PVP กิล หรือว่าพวกแบบห้อง
อืม
co-op ต่างๆอ่ะยกเว้น raid อ่ะนะ
ใช่ไหมเออ
raid ผมยอมรับได้ไม่มีปัญหา
อันนี้ เออเรื่อง rate นี่ยังพอรับได้เนาะบางคนแบบ ตั้งใจจะแบบ กับตั้งใจจะแบกคนอื่นอ่ะใช่ไหมแบบว่าเฮ้ยมันยากอ่ะเออไปแบกเออเข้าใจอยู่นะอันนี้ยังพอคุยกันได้อยู่แต่ไอเรื่องตีกิวกับไปลงสังเวียนไปป่วนคนอื่นเขาอ่ะอันนี้คือเหี้ย <laughs> อันนี้พูดเลยคือเหี้ย ใช่ไหม คือตอนที่พี่อยู่ญี่ปุ่นใช่ป่ะเออพี่ก็นั่งเล่นใช่ป่ะ พี่ก็ยังบอกลีโอเลยตอนนั้นน่ะเล่นด้วยกันเฮ้ยไอ้นี่มันใช้ mod ว่ะ <laughs> ไปเกาะมันหน่อยดีกว่าของเรามันยังไม่ฟูตอนนั้นพี่ยังไอ้นั่นไม่เป็นเลยเบิกคัมภีร์อ่ะเออพี่เบิกเป็นแค่ไอ้น้ำหอมอ่ะใช่ป่ะเวล10เออแต่บางทีมันยากนะ <laughs> ใช่ไหมแล้วแบบเออเฮ้ยรู้ว่าไอ้นี่มันใช้ mod เออแล้วก็รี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 แล้วก็ไปเกาะห้อง mod <laughs> เออใช่ไหม แล้วก็เข้าใจในความหวังดีนะคนที่แบบเปิดใน raid แต่ไอคนที่เอามาตีกิลกับไอเนี่ยคือไม่เข้าใจเออแล้ววันนั้นคือแบบคือคิดนะว่ามันอาจจะเป็นตันกะที่เราแบบคิดขึ้นมาเองเปล่าวะที่แบบว่า เออใช้ mod ก็ไม่ได้หนักหัวใครนี่ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนจนวันนั้นที่มาเจอเองในดิสเนี่ยแหละแบบเฮ้ยมันมีคนแบบนี้อยู่จริงๆด้วยว่ะ
ไม่แต่เฮี้ยหนักสุดก็คือใช้ MoD แล้วเอามาเถียงเราเนี่ยว่าไม่เดือดร้อนเนี่ยอันนั้นคือเฮี้ยสุดแล้ว
<laughs> ใช่ไหมพี่เออ
ผมไม่เดือดร้อนก็บ้าแล้ว
มันไม่เดือดร้อนตัวเองใช่มันไม่เดือด
รวด
อืม
ร้อนมึงหรอกแต่เดือดร้อนผู้
เออ
ใช่
พัฒนาไหมฮัลโหล
ใช่ไหมใช่ไหม
แล้วมาเถียงวันนั้น
คน เออ
เข้ามาเถียงคอเป็นเอ็นเลยนะโอ้โห
แล้วคือ
สุดยอด
แล้วคือคนเล่นหายใช่ไหมคนเล่นหายก็เท่ากับว่าอ้าวจากอาจจะคิดว่าเออคนไม่มีคนเติมเกมนี้น้อยใช่ป่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่ามันแพงใช่ป่ะแต่ว่าอย่าลืมดิว่ามันมีคนอีกหลายคนนะเว้ยที่เติมแพ็กเกจรายเดือนอะไอ้บัตรที่ว่า 100 กว่าบาทอะใช่ป่ะ
พี่คนหนึ่ง
เออ <chuckles> ใช่ไหมอ่ะแล้วถ้าเกิดคนพวกนั้นน่ะแบบรู้สึกเบื่อแล้วไอ้เหี้ยลงไปเจอแต่ mod ว่ะลงสังเวียนทีไรก็ไม่เคยชนะเลยเหี้ยเจอแต่ mod mod mod
กูเลิกเติมเลย
เออเลิกเล่นไปเล่นเกมอื่นอ้าวคืออะไรอ่ะคือตังค์จำนวนนั้นใช่ป่ะอาจจะ100 กว่าบาทนะแต่ถ้ามันหลายคนมันก็หลายพันป่ะเออใช่ไหมมันก็หายเออ แล้วถ้าเกิดไม่มีคนเติมเรื่อยๆแล้วเกมมันปิดอ้าวแย่มันมีคนส่งมาในไอ้นั่นอยู่นะบอกว่าทำไมพี่ต้องจริงจังด้วยเวลาด่า mod ใช่ไหมเออไม่ให้จริงจังได้ไงอ่ะคนหายอ่ะเออจริงแหละที่เขาบอกว่าเกมโทรศัพท์ใช่ป่ะพี่เกมโทรศัพท์อ่ะเออเดี๋ยวสักวันมันก็ปิดใช่ป่ะเออมันปิดอยู่แล้วมันเป็นธรรมดาใช่ป่ะล่ะ เกมเปิดมา
เกมทุกเกมเปิดมาก็ต้องปิดครับผม
ใช่ไหมแต่ว่า
ไม่มีเกมไหนอยู่ยงคงกระพันหรอกนะ
แต่มันจะดีกว่านั้นไหมอะที่ว่าเกมที่เรารักใช่ไหมเราชอบเอออยู่เล่นกับเราเป็นนานๆถึงแม้กาชาแม่งจะเกลือก็เถอะใช่ป่ะเออ
เกมที่เรารัก แต่เกมไม่ได้รักเรานะ
ใช่ไหม เออแต่เกมไม่ได้รักเรา <chuckles> ใช่ไหมมันจะดีกว่าป่าวะเออดีกว่าแบบโอ้เติมก็แพงใช่ไหมเติมก็แพงเออกาชาก็เกลือ
ที่ว่าเจอพวกเฮี้ยที่โกงอีก
ใช้ เออใช้กาชาไอใช้โปรใช้ mod เกลือโกงเกมไปอีกเหี้ยเออ แย่
มันจะมีพวกแบบหัวใสก็คือแบบ ก็กูไม่ได้เติมนี่นา
เออ <chuckles>
ไม่เห็นหนักหัวกูเลยเออ
ก็ไม่เห็นน่ะเออเพชร
ใช่เกมปิดก็ปิดไปกูไม่เติมกูไม่เดือดร้อนกูหาเกมใหม่
เออ ใช่ก็ไม่ใช่ไหมก็ไปหา mod เกมใหม่เรื่อยๆเออไอพวกเคียนี่
ใช่ปะ มันจะมีพวก ตรรกะป่วยแบบนี้แหละพี่
ไอ้พวกปรสิตก่อกินสังคมไอ้เหี้ยพวกเนี้ย
เอออืม
อืม
แย่นะคือแบบแย่โคตรแย่เออ
ใช่หลักๆของแก่นวิดีโอนี้ก็คือมานั่งบ่นเฉยๆแหละดูจากทรงละ
เออใช่ ก็ตามหัวข้อเลยใช่ไหมพูดคุยกันวันอาทิตย์แต่คลิปวันอาทิตย์นี้ค่อนข้างเดือดหน่อยเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าต้องอะไรนะ <chuckles> ว่านะมันก็ตั้งใจจะด่า mod โดยตรงอยู่แล้วเราต้องการจะทำคอนเทนต์นี้มาเนาะ โดยเฉพาะอยู่แล้วเออ ก็คิดอยู่นะว่าอาจจะเป็นคอนเทนต์เรียกตีนจากคนใช้ mod แต่ก็นะให้รู้ไว้เลยนะว่าดีใจนะ อย่างน้อย mod เข้ามาใช่ป่ะแสดงว่าคลิปนี้เรียกร้องความสนใจจาก mod ได้พอสมควรก็ขอบคุณนะไม่มีอะไรจะบอกก็คือขอบคุณนะเหล่า mod ทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ช่วยปั๊มวิวขอบคุณครับ <chuckles> ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงมีประมาณนี้นะทุกคนเราไม่ได้ตั้งใจจะว่านะคนใช้ mod นะ ถึงจะใช้ใช่ไหมคือบางคนแบบว่าพี่ละทักมาเนาะพี่รหัสผมเคยใช้ mod มาแต่ตอนนี้เลิกเล่นแล้วเงี้ยก็ยังเข้ามาเล่นกับผมได้นะปกติผมจะไม่แบนตราบใดที่ไม่เอา mod มาเล่นใน stream ผม ผมบอกแค่นี้นะขอโทษด้วยนะวันนี้ที่คลิปมันค่อนข้างจะมีเนื้อหาหยาบคายเยอะไปหน่อยแต่ก็คือคอนเทนต์ที่อยากทำมานานแล้ว เพราะว่าเราอยากจะด่าคนใช้ mod โดยตรง แล้วก็ อยากบอกทุกคนนะว่า ขอบคุณนะสำหรับ 360 sub ตอนนี้เนาะ ตอนนี้ช่องเราก็กำลังโตขึ้นเรื่อยๆเนาะส่วนคลิป Q&A เนาะที่มีคนทักเข้ามาในเพจเนาะบอกว่า อยากให้ทำคลิป Q&A ใช่ไหมก็รอ 500 sub ก่อนนะ ไว้ 500 sub แล้วเดี๋ยวผมจะ ขึ้นคำถามไปเนาะแล้วก็อยากจะถามอะไรเข้ามาก็ถามได้เลยเดี๋ยวเราจะสุ่มคำถามแล้วก็มาคุยกันเนาะตอนนี้ก็แค่ 360 เองอีกประมาณ 140 เนาะ ถึง target แรกเนาะ500 sub ก็เดี๋ยวเรามาทำQ&A กันสำหรับคลิปวันอาทิตย์นี้ก็คงมีประมาณนี้เนาะ ขอโทษด้วยนะสำหรับคลิปที่มีเนื้อหาค่อนข้างหยาบคายไปด้วยนะสำหรับใครที่เข้ามาฟังแล้วอาจจะไม่เข้าหูเนาะอันนี้ก็ต้องขอโทษไว้ณที่นี้ด้วยนะและสำหรับคลิปวันนี้ก็คงมีประมาณนี้เนาะแล้วคลิปหน้าคลิปไหนเราจะมาทำอะไรกันต่อก็โปรดติดตามกันได้ใหม่นะครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีฮะ